พอดีผมไปเจอหูฟังตัวหนึ่งมานะครับ เคสมีหน้าจอสี สามารถแตะเปลี่ยนเพลง และควบคุมการทำงานของหูฟังได้ ราคาแค่ สองร้อย กว่าบาท หูฟังตัวนี้มีชื่อรุ่นว่า A เก้า Pro ราคาที่ผมเจออยู่ใน Shopee Lazada ก็อยู่ประมาณ สองร้อย กว่าบาท ไม่ถึง สามร้อย บาทนะครับ ยังไงเดี๋ยวผมใส่ลิงก์สั่งซื้อไว้ให้ในช่อง Description ด้วยละกัน เดี๋ยวมาลองแกะกล่องกันนะครับ เปิดมาก็จะเจอกับหูฟังแบบนี้นะ ในกล่องนะครับ เปิดมาผมก็ค่อนข้างประทับใจกับความเป็นระเบียบของมันนะครับ อันนี้เป็นสายชาร์จ ไปเล่นไปให้สายแบบ USB-C to C มานะครับ อันนี้เป็นจุกหูฟังสำรองนะครับ ดีไซน์จุกคล้ายๆของ AirPods Pro เลยนะครับ แต่ว่าคุณภาพก็สังเกตได้ว่าต่ำกว่ามากนะ เนี่ยรอยฉีกไม่เรียบไม่เนียนนะครับ ไม่รู้พอมองออกหรือเปล่า มันเล็กอะ ใต้นี้เขาก็มีสาย lanyard มาให้ด้วยนะ วัสดุถือว่าดีเลยนะครับ ไม่ได้ไก่กา นี่อันนี้สายเอาไว้คล้องกับตัวเคส แล้วก็มีคู่มือ คู่มือเขาก็เป็นแบบพิมพ์สีมาด้วยนะ เป็นเล่นไป นี่ผมงงมากว่าขายได้ไงเนี่ย สองร้อยห้าสิบ บาท ด้านหนึ่งเป็นภาษาจีน อีกด้านหนึ่งก็เป็นภาษาอังกฤษนะครับ แต่การควบคุมก็ไม่มีอะไรหรอก สำคัญแค่ตรงนี้แหละ ก็บีบหนึ่งทีรับสาย บีบสองทีเลื่อนเพลง บีบสามทีเป็นโหมด ประมาณนี้ มาดูดีไซน์ของตัวหูฟังกัน ด้านหน้าก็จะเป็นหน้าจอแบบนี้นะครับ ด้านหลัง มีปุ่ม ด้านข้างมีช่องร้อย lanyard ตัวเคสเนี่ย ถ้าไม่มีหน้าจอตรงเนี้ย จะเหมือนเคสของ AirPods Pro สอง เลยนะครับ อันนี้ อันนี้ผมมีอยู่ อันนี้เป็นฝั่งซ้ายเป็น AirPods Pro สอง นะ เหมือนกันปะครับ ด้านข้างก็เหมือนนะ ด้านหลังนี่เหมือนเป๊ะ ด้านบน ด้านล่าง มาดูด้านในกันบ้างดีไซน์ของตัวหูฟังนะครับ ก็เป็นแบบนี้ หน้าตาก็จะคล้ายๆ AirPods Pro แหละ ตรงเนี้ยมีร่องอยู่ สามารถบีบเพื่อควบคุมได้นะครับ แต่ว่าสไลด์ไม่ได้นะ บีบได้อย่างเดียว เดี๋ยวผมจะลอง pairing เชื่อมต่อให้ดูนะครับ นี่ชื่อรุ่น A เก้า Pro นะ Connect แล้ว เดี๋ยวผมจะลองเริ่มเล่นเพลงจากอันนี้ดูว่ามันจะเล่นได้ไหมปึ๊บ ก็เล่นได้นะครับ ผมฟังเพลงของ Spotify ค้างไว้อยู่ กดปุ๊บมันก็เล่นต่อให้เลย แล้วก็แสดงชื่อเพลงให้เห็นด้วยนะ อันนี้เจ๋งมาก เนี่ย กดเปลี่ยนเพลงได้ ชื่อเพลงก็ขึ้นมาแบบนี้เลย แต่ผมสังเกตว่าบางฟอนต์จะแสดงผลไม่ได้นะครับ เนี่ย ชื่อเพลงจริงๆ กับที่มันขึ้นจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวลองดูว่าภาษาไทยแสดงผลได้ไหมนะครับ อ่ะ อันนี้หยอกไม่หลอกภาษาไทยนะ ก็แสดงภาษาไทยได้ไม่มีปัญหานะครับ ทีนี้ลองดูฟังก์ชันอื่นกันบ้าง อันนี้ก็ปรับ Equalizer ก็ต้องแตะตรงนี้ให้เป็นแบบนี้ก่อนนะ เพื่อเปิดใช้งาน Equalizer ผมลองปรับแล้วเสียงก็ต่างกันจริงๆนะครับ แต่ว่าผมก็เลือกปิดดีกว่า ผมชอบฟังแบบเดิมๆ เดี๋ยวผมจะลอง noise cancelling นะครับ อันนี้จะเป็น sound effect ก่อน เป็น sound ประมาณนี้ ก็จะจำลองสภาพเสียงถนนเสียงคนเดินนั่นแหละ ผมก็จะลองเปิด Active Noise Cancelling พูดตามตรงก็คือ ไม่ได้รู้สึกถึงความแตกต่างเลย แล้วก็ตัดเสียงรบกวนไม่ได้เลยสักนิดนะครับ ไม่ได้รู้สึกเบาลงเลย แม้แต่นิดเดียว เปิดกับไม่เปิดค่าเท่ากันเลย ตัดเสียงรบกวนได้ไม่ดีเท่าไหร่ เรียกว่าตัดแทบไม่ได้เลยดีกว่า ก็หูฟังมันแค่สองร้อยห้าสิบบาทเนาะ เราคงไม่ได้คาดหวังอะไรพวกนี้เยอะ ถัดมาจะเป็นโหมด selection นะครับ จะมีโหมดฟังเพลงกับโหมดเล่นเกมที่น่าจะลด delay มั้ง เดี๋ยวผมลอง test ดูนะครับ ผมก็จะ test ด้วยอันนี้ เท่าที่ผมลองฟังนะครับ ไม่ว่าจะฟังด้วยโหมด music หรือโหมดเกม เสียงจังหวะที่ลูกบอลเนี่ยกระทบกับข้างล่างอ่ะ ผมก็ได้ยินตรงเป๊ะเหมือนกันนะครับ คือไอ้สองโหมดเนี่ยผมไม่ได้รู้สึกถึงความแตกต่างกันเลยนะครับ หน้านี้ก็เอาไว้เพิ่มลดเสียงนะครับ เนี่ยดูนะ พอกดปุ๊บ ก็เพิ่มได้ ลดได้ ส่วนอันนี้เป็นความสว่างของหน้าจอนะครับ โหมดเนี้ยตอนแรกผมคิดว่าให้ตามหาหูฟัง แต่จริงๆไม่ใช่นะครับ กดแล้วมันจะดังแค่ในหูเรานี่แหละ เหมือนให้รู้ว่าเนี่ยหูซ้ายอันนี้หูขวา ซึ่ง ไอ้หูรุ่นเนี้ยมันก็ใส่สลับข้างไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ก็เลยไม่เข้าใจว่าเมนูนี้มีไว้ทำไมนะ ส่วนรูปกล้องอันนี้นะครับ ก็เป็นรีโมทถ่ายรูป อย่างเช่นถ้าเราเปิดกล้อง อ่ะ เปิดกล้องอยู่นะ แล้วเรากด เนี่ยมันก็จะถ่ายรูปให้ละ แค่นี้เลยใช้แทนรีโมทได้ก็ ก็ดีมั้ง มีก็ดี ตัวนี้เป็น wallpaper นะครับ เราสามารถเปลี่ยนรูปได้นะ นี่รูปนี้ รูปนี้อยู่ตรงไหนใช่ไหมปึ๊บ เนี่ยก็คือหน้าจอตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นจับเวลา ก็เลือกเวลาที่จะจับได้ เนี่ยก็จะนับถอยหลังนะครับ แต่เราก็มีมือถืออยู่แล้วอ่ะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะใช้ในเคสนี้ทำไม แต่มีก็ดีกว่าไม่ดีมั้ง เผื่อเอามาวางไว้ข้างหน้าเรา ว่าอ่านหนังสืออยู่จะอ่านแค่ห้านาทีอะไรเงี้ย Touch to Wake ถ้าปิดไว้ แตะจะไม่ติดนะครับ ต้องกดปุ่มหลังอย่างเดียว แต่ถ้าเปิด เนี่ยเวลาแตะจอก็จะติดเลย ก็ถ้าอยากประหยัดแบตก็ปิดไว้ก็ได้ครับ เผื่อไปโดนโดยไม่ตั้งใจ ไลท์ อันนี้เป็นโหมดไฟฉายครับ เนี่ยมันจะเป็นเงี้ย เดี๋ยวผมลองปิดไฟก่อนนะ ความสว่างไม่ต้องพูดถึงครับ เอาจริงก็คือไร้ประโยชน์มาก ไม่รู้มีไว้ทำไม สุดท้ายก็เปลี่ยนภาษา มีภาษาไทยด้วยนะ นี่ลองใช้ภาษาไทยดูก็ได้ เนี่ยแต่ภาษาไทยฟอนต์มันจะแปลกๆนะครับ ผมว่าอ่านแล้วมันงงๆอ่ะ กลับเป็นภาษาอังกฤษเหมือนเดิมแล้วกัน หูฟังรุ่นนี้ก็ เท่าที่ผมลองดู ก็ค่อนข้างประทับใจนะครับ ที่มันขายได้ในราคาแค่สองร้อยกว่าบาท ไอ้หน้าจอตรงเนี้ยก็ลื่นนะ เป็นเล่นไป ส่วนคุณภาพเสียงนะครับ หูฟังมันก็สำคัญที่เรื่องเสียงเนาะ สำหรับผมแล้วเสียงของหูฟังรุ่นนี้ เสียงไม่ได้ดีหรอก ก็อารมณ์ประมาณหูฟังในเซเว่นที่ราคาสัก สามสี่ร้อยแหละ แต่ถ้ามองว่าเนี่ยมัน สองร้อยห้าสิบ บาท ผมก็ถือว่าเสียงเกินราคานะครับ คือหูฟังรุ่นนี้เสียงมันจะอู้ๆหน่อยนะครับ soundstage ไม่ค่อยดี แล้วก็ย่านเสียงต่างๆจะไม่ค่อยคมชัด ซึ่งก็เป็นธรรมชาติของหูฟังราคาถูกอยู่แล้วนะครับ แบบเสียงแหลมไม่ชัดเจน เสียงเบสก็ไม่ได้ชัดเจน ดังนั้นในเรื่องของคุณภาพเสียงแล้วสำหรับผมนะ ความเห็นส่วนตัวก็สำหรับผมแล้วซื้อมาใช้ก็ไม่ได้เสียดายเงินนะครับสำหรับ สองร้อยห้าสิบ กว่าบาทก็ถือว่าทำได้ดีแล้ว ลูกเล่นสุดท้ายที่ผมจะพูดถึงนะครับ ก่อนจะจบคลิปนี้ไป ดูนี่นะ อันนี้ AirPods ใช่ไหมครับ ผมลองเอาออกมาจากเคส นี่ มันไม่ชาร์จนะครับ มันก็ต้องไม่ชาร์จอยู่แล้ว เพราะผมเอาออกมาจากเคสแล้ว ส่วนอันนี้เคสของ หูฟัง เอ เก้า Pro อันนี้หู เอ เก้า Pro ผมวางไว้นี่ก่อน ทีนี้ผมจะเอาหูฟัง AirPods Pro ใส่ไปในเคสนี้แทนนะครับ นี่ ขึ้นชาร์จซะด้วย ชาร์จอยู่นะครับ ถ้าเพื่อนๆใช้ AirPods Pro สอง รุ่นแรกที่พอร์ตชาร์จเป็น Lightning แต่อยากเปลี่ยนเป็น ยู เอส บี-C Apple เนี่ยขาย สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เคสเปล่าๆ ผมแนะนำว่า เนี่ย สองร้อยห้าสิบ บาท ซื้อมาโยนหูฟังทิ้งไป แล้วมาใช้เป็นเคสชาร์จ AirPods Pro เลยก็ได้นะ เนี่ยชาร์จอยู่นะ ผมลองเอาออก นะ หยุดชาร์จแล้วนะครับ อ๋อ แล้วก็มีอันหนึ่งเมื่อกี้ผมไม่ได้พูด เดี๋ยวดูนะครับ ผมเสียบหูฟังเข้าไป นี่ทำแอนิเมชันให้ด้วย ต้องขนาดนี้เลยเหรอ งงมาก ใครดูแล้วชอบ ก็ลองไปหาซื้อกันดูนะครับ ผมใส่ลิงก์สั่งซื้อไว้ให้ในช่อง description แล้ว ก็เนี่ย ไม่ได้มียี่ห้อนะครับ แต่มันชื่อรุ่น เอ เก้า Pro ลองแล้วผมก็ไม่ผิดหวังนะสำหรับราคานี้ ไปละ สวัสดีครับ